โอ้ยดีดขาหน่อย นอนเลยจัน
เอาลงเลยเอาลง เอาลงเลยเอาลงเอาลง เอาลงเอาลง เออ ล็อกมันเลย เออล็อกไว้จับหางมัน เก็บหางหางมันเจ็บเออเก็บ
<laughs> ดึงหางไว้
ดึงไปเลย
ดึงโตว่าอยู่ก็ดึงหาง
อ่ะเอาลง เอาดีเอา
ปวดขาขาขา
เฮ้ยฟังยังเอาลง
ขาหน่อย <laughs> เผลอเขาคอกย่ำได้พี่ปิดแถว
ไป
อย่าเผลอเขาคอกกับพ่อ
เอาลง เอาเลย
โอ้ยหยุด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 บ่มีใหม่มา ถอย ขาหน่อยขาหน่อย โอ้ย ถอย มาไล่กันจังไดนี่
ถอย
ขาหน่อย
ถอย
ขาหน่อยไปหาพี่
ถอย เนี่ยอันนี้ถอย
มาเล่นไล่กันอยู่
ถอยไหน ถอยไปถอยไปถอย ไปถอยไป ถอย โอ้ย เออ ไป ไปไป ไปแล้วของมันเลย
ย่านน้องได้ออก เดี๋ยวมันก็ลอยออกมา ย่านแต่พี่ปิดประตูลัดนี่แหละ หลอดทองออกมาแล้ว
สิรอดเขาสิออก
หลอดทองมาเลย
เยอะ
ตุลา หุ่นหุ่น มาวะ โอ้ยเสียงเสียงเสียงว้าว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  โอ้ย
เยอะ
แอบไปยางตะปูด้วยนั่น
เยอะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาตั้งพี่ พี่ลัดไว้ ตุลา มาพี่เร็ว พี่ขันทางไป <laughs> ไม่ออก <laughs> พี่ขันประตูไว้ เบิ่งดุดก็ออกมา พี่ขวางประตูไว้ไปได้ยังบ่อยู่เนาะ เขากอดข้อไว้พร้อม <laughs> มาเลยตุลา <laughs> มาเร็วๆ พี่ก็บ่ยอมให้น้องออกนะ ย่านตะน้องได้ไปทางอื่น มาเร็วๆออกมา หลอดขามาเลย มาเลยมาเลย
หัว
แห่แห่แห่เอายังงัน มาเด้อมาเด้อมาเด้อ <laughs> ตั้งท่าได้
เร็วไปเร็วไปเร็ว
ตั้งท่าได้แล้วเนาะพี่ซะเนาะ
แต่ที่เอาเอารถหกล้อไปหลานเลย
เอากล้วยมามันกินเนี่ย
ได้
ตั้งท่าแล้วตั้งท่าแล้ว พี่ก็กอดไว้บ่ยอมปล่อยเลย <laughs> ขังประตูไว้อีกเบิ่งว่าบ่ยอมออกจากประตู <laughs> มาแล้วมาแล้ว <laughs> อุ้ยอุ้ยยันพี่ดึงหางสิ
จมจม ดีจ้ะ
มีหน้าสวยๆก่อน
วันนี้สวยๆ สวัสดีสวยๆ ดี
โอ้ของ
ขอบปาก
ของอันนี้พี่แล้ว
ง่วงง่วงง่วงเอาเอาเอา เอ็นครับตาเขาตัด
เหยียบถึงเพื่อนๆน่ะ
เรียนมาหาแม่แม่ก็ยันตับเนาะ นี่น่ากินเข้ามาอยู่
บ่กล้าออกมาพี่มันขวางไว้
เออมันจะน้ำแม่มัน เออมันยากแค่จอกบอกเลย พอแล้ว
ตุลา
โอ๊ยจอ
<laughs>
ไอ้ตุนมุกไง
อยู่ในของเลยก็
สร้างหน่อย <laughs> สร้างหน่อยไล่เอาลม
แล่น ไล่ว่าบ้านที่กินกล้วยเลย
อยากหยอกแล้วออกมา สิออกมาว่าไดพี่ก็ควงไว้ก็ออกบ่ได้เนาะ จับจอบออกมาแล้วนั่น น้องสิมามันดึงหางไว้พร้อมแหม <laughs> มาแล้วมาแล้วเอาละเว้ย <laughs> เตรียมตัวก่อน <laughs> หยุดหยุดหยุด <laughs> ปุ่นปุ่น ตุลากี่ดื้อ เบิงเบิงพี่เอาขาขันหน่อยเบิง
จัดไปบ่ให้น้องมา
อุ้ย จะมีการสะบัดออกอีกนะ ปุ่นขาหน่อยดีน้ำก้นอีก
อย่ามาจับกูกูจะไป
เว้ย เว้ยเว้ยเว้ย
นั่งเอไหมอ่ะ
ไอ้ตุนมุกไง ก็อยากจะต้องนอนต่อ
ถึงที่แล้วลูกหลานถึงที่ถึงที่แล้ว ที่ที่หน้าบ่ให้น้อง ถึงที่ถึงที่ลูกถึงที่
พี่เอาขาก็ไว้มีการเอาขาหน่อยดีดน้ำก้นอีกนะ
ที่มัน